ในนามของ พรรคชาติพัฒนานะครับต้องขอ ถือโอกาสนี้นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องประชาชนชาวโคราช ที่ได้ ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้พรรคชาติพัฒนามาตลอดระยะเวลาในรอบ1ปีที่ผ่านมานะครับพวกเราก็ตั้งใจ ที่จะทำงานรับใช้ พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ในโอกาส วันส่งท้ายปีเก่า ขึ้นปีใหม่นะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้ มีความสบายใจนะครับต่อสถานการณ์ต่างๆของประเทศ ผมเองก็เลยได้ ขอส่ง บทกลอนนะครับ ถึงความตั้งใจของเราว่า ปีใหม่นี้นะฮะขอให้โควิดจบสิ้นไป เศรษฐกิจไทยสบายใจไทยทั้งผอง สามัคคีมีพลังเข้าครอบครอง แผ่นดินทองเรืองรองตลอดไป นะครับแล้วก็ในโอกาสนี้ผมและก็สมาชิกพรรคชาติพัฒนาทุกท่านนะครับขอกราบอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็ บารมีของคุณย่า บารมีของหลวงพ่อคูณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองโคราช ได้โปรดดลบันดาล ประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวโคราชทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้ได้ดังใจนึกทุกประการแล้วก็ขอให้คนโคราชทุกคนทุกท่าน มีพลังแห่งความรักความสามัคคีนะครับคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน จะได้เป็นพื้นฐานในการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาของเรา ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปขอบพระคุณครับ